มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านบรรยากาศแสนอบอุ่น ของพิธีกรมากความสามารถที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน อย่างคุณหนูแหม่มสุริวิภานั่นเองค่ะ สำหรับคุณหนูแหม่มสุริวิภาเป็นนักแสดงและพิธีกรที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน มีชื่อเสียงจากการเป็นพิธีกรรายการยุทธการขยับเหงือกโดยเข้าสู่วงการจากการส่งรูปหมู่ไปสมัครเป็นดารากับเปียกโปสเตอร์ มีภาพยนตร์เรื่องแรกคือวัยระเริง ในช่วงนั้นเรียกว่าเธอเป็นดาราประกอบวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จ มีภาพยนตร์กว่าสิบเรื่อง เธอโด่งดังมากจากการเป็นพิธีกรรายการยุทธการขยับเหงือก ซึ่งเปิดประตูสู่อาชีพพิธีกรทันที ทำให้เธอมีผลงานพิธีกรมากมาย เช่นรายการสมาคมชมดาว ถอดรหัส สุริวิภา ตลาดสดสนามเป้า ศึกสิบสองราศี สมาคมเมียจ๋า วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านแสนอบอุ่นของเธอ จะสวยงามมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของคุณหนูแหม่มและสามีคุณบ๊อบบี้โรเบิร์ต เป็นบ้านสองชั้น หลังใหญ่โต มีพื้นที่กว้างขวาง เป็นบ้านที่บรรยากาศดูอบอุ่นมาก อาศัยมานานประมาณ สิบหก ปีแล้ว รอบๆบ้าน ปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่น พร้อมสระว่ายน้ำขนาดกำลังพอดี เหมาะแก่การพักผ่อน และต้นตะลิงปลิงสุดโปรดของเธอ ทั้งคุณหนูแหม่มและคุณบ๊อบบี้เป็นคู่รักที่ชอบการพักผ่อนอยู่บ้าน เป็นที่พักที่สบายที่สุด ไม่ต้องออกไปเที่ยว ชอบออกแบบตกแต่งบ้านด้วยตัวเอง โดยเฉพาะการได้มีโอกาสไปเลือกซื้อของตกแต่งบ้าน และมาดีไซน์ให้บ้านน่าอยู่เป็นเอกลักษณ์ ภายในบ้านออกแบบตามหลักฮวงจุ้ย การตกแต่งบ้านจะเป็นหน้าที่ของคุณบ๊อบบี้ ซึ่งใช้วิธี Mix and Match เช่น ปลอกหมอน ผ้าหุ้มเบาะโซฟา จานชาม อาจจะซื้อเปลี่ยนบ่อย เพราะจะได้เปลี่ยนบรรยากาศและความรู้สึกภายในบ้านให้มีสีสันบ้าง แต่หลักสำคัญคือการเลือกช้อปปิ้งอย่างฉลาดและคุ้มค่า ชั้นล่างเป็นห้องรับแขกและห้องนั่งเล่น โดดเด่นไปด้วยภาพวาดศิลปะที่เป็นของสะสมของคุณบ๊อบบี้ ส่วนมุมโปรดในบ้านคือห้องครัว เพราะทั้งสองคนชอบกินและชอบทำอาหารทานกันเอง เป็นห้องครัวขนาดใหญ่มาก กว้างขวาง โทนสีอบอุ่น เรียบง่าย พร้อมกับโต๊ะอาหารทรงกลม เธอเคยเผยว่าเคยติดตังถึง ห้าสิบ ล้าน แต่ตอนนี้ปลดหนี้สำเร็จแล้ว โดยใช้เวลาร่วม สิบ ปีที่มีผู้ชายคนนี้อยู่เคียงข้าง หวังว่าเรื่องราวการสู้ชีวิตของหนูแหม่มและสามีจะเป็นอุทาหรณ์และข้อคิดในยามที่เผชิญกับบททดสอบชีวิต คือเรื่องการติดตังห้าสิบ ล้าน เพราะไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน หนูแหม่มว่าจะไปเล่าให้คนอื่นฟังทำไม ชีวิตของเราไม่ได้อยากเล่าให้คนอื่นฟังทุกเรื่องหรอก โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ได้สร้างความบันเทิงให้ใคร มันก็ไม่น่าเล่า จนวันหนึ่งเราเดินออกมาจากจุดนั้นได้แล้ว เราสบายแล้ว ถ้าคนถามก็จะเล่าให้ฟัง บ๊อบบี้เป็นสามีที่อยู่เคียงข้างหนูแหม่มมาโดยตลอด ผ่านอุปสรรคใหญ่ๆมาด้วยกัน และการปลดหนี้ ห้าสิบ ล้านนี้ก็เป็นอุปสรรคหนึ่งที่ทั้งสองผ่านมาด้วยกัน บ๊อบบี้ต้องขายทุกอย่างที่ขายได้ เช่น รถยนต์ จนเหลือรถที่เราขับไปทำงาน เวลาไปไหน บ๊อบบี้ต้องนั่งแท็กซี่ หรือรถเมล์แทน หนูแหม่มว่าอะไรที่ลดภาระค่าใช้จ่ายได้ ก็ต้องทน จนวันนี้เราก็ผ่านปัญหาไปได้ แม้จะครองรักกันมานานหลายปีแล้ว แต่หนูแหม่มก็เผยว่า ทุกวันนี้เราต่างเรียนรู้และศึกษาซึ่งกันและกันอยู่ แม้ว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันมานานแล้วก็ตาม เป็นบ้านแสนอบอุ่น การตกแต่งสวยงาม บรรยากาศเหมาะแก่การพักผ่อนของคู่รักที่ครองรักกันมาอย่างยาวนาน และเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ